การเดินทางย่างกรายเข้าสู่ดินแดนแห่งเมืองพระยาพิชัยดาบหักวีรบุรุษของชาวไทย ซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อในอดีตว่าเมืองลับแล ดินแดนลี้ลับในคำเล่าลือถึงอาถรรพ์ต่างๆตามความเชื่อของชาวบ้าน แต่นั่นไม่ใช่จุดหมายของรายการเปิดบันทึกตำนาน เพราะที่ดินแดนแห่งนี้ปัจจุบันมีชื่อเป็นทางการว่าจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นเมืองที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้เคร่งครัดในวัตรปฏิบัติอย่างจริงจัง และเป็นที่เคารพกราบไหว้ของสาธุชนอย่างกว้างขวาง ซึ่งชาวบ้านหลายๆคนนิยมเรียกท่านว่าเทพเจ้าแห่งบ้านท่าทอง เหตุใดจึงมีคำล่ำลือเช่นนี้ เป็นเหตุที่น่าติดตามถึงความศรัทธาต่างๆที่ชาวบ้านนั้นมีต่อท่าน และพระเกจิอาจารย์รูปที่เราท่านได้เอ่ยถึงนี้ก็คือ หลวงปู่ทองดำ หรือพระนิมานโกวิททิตะวันโน แห่งวัดท่าทองตำบลวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ พระผู้มีประวัติและเกียรติคุณน่าเลื่อมใสและมีพรรษามากที่สุดของจังหวัดอุตรดิตถ์ หากเราท่านได้ย้อนอดีตรำลึกไปเมื่อสมัยที่หลวงพ่อทองดำท่านยังเยาว์วัยอยู่นั้น ก็จะทราบว่าแต่เดิมนั้นหลวงพ่อทองดำท่านมีนามเดิมว่าทองดำนามสกุลเม่นพริ้ง เกิดวันพุธขึ้น4 ค่ำเดือน 5 ปีพ.ศ. 2471 ณ บ้านไซโรงโขนอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร โดยโยมบิดาท่านชื่อนายบุญนาคโยมมารดาชื่อนางจ่ายเม่นพริ้ง ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน8 คน ซึ่งครอบครัวของท่านนั้นแต่เดิมมีอาชีพล่องเรือค้ายาสูบ ท่านจึงต้องติดตามครอบครัวในการเดินทางล่องเรืออยู่เสมอ สมัยที่หลวงพ่อทองดำท่านยังเด็กอยู่นั้นบิดาของท่านได้นำไปฝากเรียนหนังสือไทยกับพระอาจารย์โตเจ้าอาวาสวัดท่าทอง ในสมัยนั้นจนสามารถอ่านออกเขียนได้ จากนั้นท่านก็ได้ติดตามบิดาของท่านออกล่องเรือไปค้ายาสูบระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์พิจิตรและนครสวรรค์ และระหว่างการเดินทางล่องเรือนั้นเองบิดาของท่านก็ได้นำท่านไปฝากเป็นเด็กวัดเพื่อเรียนหนังสืออยู่กับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพระเกจิอาจารย์ผู้ปราดเปรื่องสรรพวิชาชื่อดังแห่งยุค ต่อมาเด็กชายทองดำ ก็ได้มาศึกษาวิชาต่างๆจากปู่ของท่านซึ่งเป็นฆราวาสแต่เป็นที่นับถือของชาวบ้านในแถบนั้นมาก แต่การเรียนของท่านนั้นก็ต้องมีการหักเหอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเด็กชายทองดำกลับมาช่วยบิดามารดาของท่านในการทำไร่ทำนาจนกระทั่งอายุครบเกณฑ์ทหารตามหน้าที่ของชายไทยซึ่งจะต้องรับใช้ชาติบ้านเมืองซึ่งท่านก็เป็นผู้หนึ่งซึ่งถูกรับการคัดเลือกเป็นทหาร ชีวิตของท่าน จึงเข้าสู่การเป็นทหารประจำการอยู่2 ปี หลังจากที่ท่านปลดประจำการแล้ว ท่านก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงจากชีวิตทางโลก หันเข้าสู่ความสงบแห่งร่มเงาพระพุทธศาสนา เมื่อท่านอายุได้ 22 ปี ด้วยการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดวังหมู ตำบลหาดกรวด อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีพระครูวิเชียรปัญญามหามุนี หรือหลวงพ่อเรือง เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ในสมัยนั้น ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าถนน อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นองค์พระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์แส เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูดวง เจ้าอาวาสวัดวังหมู เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และจากนั้นท่านก็ได้รับฉายาทางธรรมว่า ทิตะวันโน เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2463
เลี้ยงเด็ก ใครเขาเอามา ฝาก ก็รับคนนี้ก็ตั้งสอนให้ในวิชา อย่างเก่าในมูลบทบาพกิจนะ ครับผม สอนสูงอักษรกลางอักษรต่ำทุกเนี้ย ผัน เอกโทกีจัตวากากบาทผลทองฟองมันบิสัญชนี เนี่ย ชั่วระยะ น้ำกับแรงหนึ่งอ่านหนังสือออกหมด แล้วคนนี้ ก็ ให้บวชเป็นเณรแต่ก่อนนี้เขาไม่ได้ นิยมบวชกันแล้วคนนี้เราไปสอนหนังสือได้ก็เราก็ให้บวชเณร สอนนักธรรม ได้นักธรรมตรีโทเอก แล้วก็อยากจะเรียนก็ส่งไป โน่นไปเรียนบาลีที่วัดมหาธาตุ คนทั้งหลายก็พากันนิยม ต่างก็พาเอาลูกเอาหลานมาให้ส่งมาให้เรียนมาให้ ในอุตรดิตถ์ สมัยนั้น ยังไม่มี โรงเรียนประชาบาล ก็อาศัยใช้เรียน ใน ศาลา
ครับผม
คราวนี้ต่อมา ทาง <coughs> กรมศาสนาบอกว่าศาลาน่ะ เป็นที่บำเพ็ญบุญกุศลของประชาชน ให้ <coughs> หาทำที่เรียนเป็นเอกเทศ ก็เลยตั้งแต่นั้นนะไม่มีเรื่องอะไรแล้ว <coughs> ที่วัดอยู่เก่าๆ ก็ไม่มีโรงเรียนนะมีศาลากันเท่านั้นก็ไปจัด มี5 หมู่บ้าน ก็เรียกมาประชุมบอกให้ ตั้งสร้างโรงเรียนกันตรงนั้นตรงนั้นจะตีให้เขา เขาก็เลื่อยไม้ใช้กบสร้างกันก็ <coughs> คน สมัยก่อนเนี่ยเป็นช่างกันทุกคนนะ คือเขาไม่ได้ <coughs> ไปหาจ้าง มา ทำของคนนี้เสร็จแล้วก็ไปทำของคนนั้นมันก็เป็นช่างด้วยกันทั้งนั้นเองทั้งบ้าน
ครับ
นะมาช่วยกันสร้างโรงเรียน ไม่ต้องไปหาช่างไหนแล้ว เลื่อยไม้ใช้กบปรับปรุงทำกันไม่กี่เดือนนักเดี๋ยวขึ้นเป็นหลังให้เห็นเลย
เมื่อสักครู่นี้เราท่านได้ติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อทองดำแห่งวัดท่าทองตำบลวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ไปถึงช่วงที่ท่านได้หันเหชีวิตเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ณพัทธสีมาวัดวังหมู เมื่อท่านได้เป็นพระภิกษุแล้วหลวงพ่อทองดำท่านก็ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดท่าทอง1 พรรษา หลังจากนั้นท่านได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดท่าถนนซึ่งเป็นวัดของพระอุปัชฌาย์ของท่าน ด้วยจุดประสงค์ที่หลวงพ่อทองดำท่านมุ่งหวังในการเรียนพระปริยัติธรรมและหาความรู้เกี่ยวกับพระธรรมวินัยให้ละเอียดถ่องแท้ ด้วยความมุ่งมั่นอุตสาหะในการศึกษาอย่างจริงจังเพียงปีเดียวหลวงพ่อทองดำ ท่านก็สามารถสอบนักธรรมตรีได้ในปีพ.ศ. 2466 แต่ด้วยเหตุแห่งการศึกษาพระธรรมวินัยในสมัยนั้นยังไม่เจริญพอ การศึกษาโดยทั่วไปมีเพียงนักธรรมชั้นตรีเท่านั้น ทำให้หลวงพ่อทองดำท่านจึงไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อ แต่หลวงพ่อทองดำท่านก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะศึกษาวิชาความรู้ในด้านอื่นๆเพิ่มเติม ขณะนั้นท่านทราบมาว่าที่วัดกลาง ซึ่งอยู่ห่างจากวัดท่าถนนไปทางใต้ประมาณ2 กิโลเมตร มีพระภิกษุชราท่านหนึ่งนามว่าหลวงพ่อทิม ขาดผู้ดูแลเอาใจใส่ หลวงพ่อทองดำท่านก็ใช้เวลาว่างเดินทางมาที่วัดกลางทุกวัน เพื่อปรนนิบัติรับใช้หลวงพ่อทิมด้วยความมีจิตเมตตาและเคารพนับถือ ภารกิจประจำของหลวงพ่อทองดำก็คือตักน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำน่านมาใส่ตุ่มให้หลวงพ่อทิมท่านได้สรงน้ำเก็บกวาดกุฏิชำระล้างภาชนะต่างๆเสมอไม่ได้ขาด โดยที่ท่านมิได้คาดหวังสิ่งใดตอบแทนใดๆหากแต่กระทำไปด้วยเมตตาจิตต่อพระภิกษุผู้ชราภาพรูปนี้ ซึ่งเป็นพระภิกษุที่ไม่มีใครทราบว่าท่านมาจากไหน ทราบแต่เพียงว่าหลวงพ่อทิมท่านนี้เป็นพระที่มีความเชี่ยวชาญในสรรพวิชาทุกๆด้านเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน ที่มักมากราบขอพรท่านอยู่เป็นประจำ
ออกหน้า เขาจึงแต่งตั้งให้เป็นขุนหมื่นเนี่ย โยมปู่ เป็นขุนหมื่น ออกหน้านี่ก็ มีวิชาความรู้อะไรต่ออะไรก็ ถ่ายทอดมาให้ทางนั้นละปู่ตา มาเมื่อรุ่น <coughs> ทัพเมืองแพร่
ครับ
โยมพ่อ เนี่ย ก็เงี้ยว เอา เมืองแพร่ ก็ต้องอุตรดิตถ์ต้องไป รุ่นพ่อ นี่ก็ดีมากนี้ พวกเงี้ยวแตกกระเจิงกันหมดเอาลงตายหายสูญกันหมด
ครับผม
คนไทยเราไม่มีเลยไม่มีเสียหายอะไร
ครับผม
นี่ก็เป็นครูเป็นอาจารย์ต่อมา แล้วก็มาก็มาเป็นเด็กก็หลวงพ่อเงินเนี่ย
ครับผม
แล้วก็มาก็ เมื่อเป็นพระนี่ก็หลวงพ่อทิม
และด้วยความดีของหลวงพ่อทองดำที่ปฏิบัติต่อหลวงพ่อทิมอย่างสม่ำเสมอ หลวงพ่อทิมท่านได้มอบตำราวิชาต่างๆให้แก่หลวงพ่อทองดำรวมทั้งอักขระโบราณต่างๆโดยหลวงพ่อทิมท่านกำชับให้หลวงพ่อทองดำศึกษาตำรานี้ให้ขึ้นใจ เมื่อหลวงพ่อทองดำได้รับตำราไปท่านก็พยายามศึกษาท่องจำจนขึ้นใจได้ทุกวรรคทุกตอน และหลวงพ่อทองดำท่านได้ใช้วิชาความรู้ต่างๆที่ท่านได้เรียนมาจากตำราในการช่วยเหลือชาวบ้านที่ทุกข์ร้อนและเดินทางมาหาท่านไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางด้านใดหลวงพ่อทองดำท่านก็ไม่เคยปฏิเสธ ท่านพยายามช่วยเหลือทุกคนด้วยดีไม่มีแบ่งชั้นวรรณะ และกิจประจำของหลวงพ่อทองดำอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านจะประพรมน้ำมนต์ให้พรแก่ชาวบ้านที่มากราบขอพรท่านเป็นประจำทุกวันเช่นเดียวกับหลวงพ่อทิมอาจารย์ของท่าน ซึ่งชาวบ้านล่ำลือว่าในอดีตนั้นเป็นที่เคารพสักการะของทหารที่ปฏิบัติการรบที่เขาค้อ และอีกนานาประการเกี่ยวกับความเชื่อถือในตัวท่าน
10 ก็ขวบ13 14อะไรเหล่านี้ โยมพ่อไปฝากคอยอยู่ก็หลวงพ่อเงินบางคาน
ครับผม
เวลาจะกลับขึ้นมาก็ต้องไปเอาออกจากวัดมา
ครับ
จะขึ้นมาอยู่กับ ปู่ย่าตายายอุตรดิตถ์
ครับ
เนี่ยก็มา โตมาอะไรอยู่ที่นี่ ก็ทำ ไร่ทำไร่ยาสูบทำนาทำอะไรกัน
จะเห็นได้ว่าตลอดเวลาหลวงพ่อทองดำท่านมีความพยายามในการศึกษาและการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด อีกทั้งท่านยังมีเมตตาจิตไม่ว่าในด้านใดๆรวมทั้งสรรพวิชาต่างๆที่ท่านได้เล่าเรียนและเพียรช่วยเหลือผู้ทุกข์ร้อนสร้างความศรัทธาแก่บรรดาสาธุชนแผ่ขยายเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ
ท่านอุปัชฌาย์แต่งตั้งให้เป็น พระธรรมธร
ครับ
ฉันชื่อทองดำพระธรรมธรทองดำ
ครับ
แล้วคนนี้ที่วัดท่าทอง พระผู้ใหญ่มรณภาพกันไปไม่มีใครดูแล พระดิน เขาไปร้องขอ ต่อพระวิเชียรปัญญามหามุนีอุปัชฌาย์ ขอร้องขอฉันให้ไป ปกครองรักษา วัดท่าทอง ท่านก็ให้ไป นั่นละมาอยู่วัดท่าทองตั้งแต่ครั้งนั้นมาจนบัดนี้
เมื่อสักครู่นี้เราท่านได้ติดตามเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดอุตรดิตถ์หลวงพ่อทองดำแห่งวัดท่าทองตำบลวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ถึงช่วงชีวิตที่หลวงพ่อทองดำท่านได้มาจำพรรษาเพื่อเรียนวิชาต่างๆที่วัดท่าถนนถึง3 พรรษา ขณะนั้นวัดท่าทองตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลง คณะกรรมการวัดซึ่งมีความศรัทธาในหลวงพ่อทองดำลงความเห็นพ้องต้องกันว่าหลวงพ่อทองดำมีความเหมาะสมมากที่สุด จึงได้ไปกราบนมัสการเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ในสมัยนั้นเพื่อขออนุญาตให้หลวงพ่อทองดำไปเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าทอง ซึ่งเจ้าคณะจังหวัดท่านก็เห็นดีด้วยคณะกรรมการวัดท่าทองจึงไปกราบอาราธนาหลวงพ่อทองดำให้ไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท่าทอง ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อทองดำท่านมีอายุได้27 ปี ในปีพ.ศ. 2468 ท่านมาจำพรรษาที่วัดท่าทองพร้อมด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ในการที่จะพัฒนาทำนุบำรุงให้วัดท่าทองเจริญรุ่งเรือง เพราะสภาพวัดท่าทองในขณะนั้นทรุดโทรมเต็มที ไม่มีเสนาสนะและถาวรวัตถุเป็นวัดเล็กๆแต่เมื่อหลวงพ่อทองดำท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณ71 ปีแล้ววัดท่าทองได้มีการพัฒนาเจริญรุ่งเรืองผิดไปจากเดิมมากจนจำสภาพเดิมไม่ได้ โดยการเริ่มต้นจากการขยายที่ดินของวัดที่มีจำกัดก่อสร้างศาลาการเปรียญโบสถ์วิหารกุฏิโรงเรียนพระปริยัติธรรม ศาลาปฏิบัติธรรมกุฏิวิปัสสนากรรมฐานรั้วกำแพงเมรุฌาปนกิจและถาวรวัตถุอีกมากมาย ซึ่งหลวงพ่อทองดำเองท่านก็มีความสามารถในการออกแบบก่อสร้าง การอ่านแบบแปลนและทุกชิ้นที่ท่านสร้าง ท่านได้ดำเนินการดูแลก่อสร้างเองทุกชิ้น จนเป็นที่ยอมรับกันในหมู่คณะสงฆ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ เพราะเมื่อมีการก่อสร้างถาวรวัตถุสำคัญทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหาร หลวงพ่อทองดำจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการก่อสร้างและวางแบบแปลนด้วยเสมอ และทุกวัดที่มาปรึกษากับหลวงพ่อทองดำ หลวงพ่อท่านก็มักจะแนะนำให้สร้างโรงเรียนประชาบาลควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าท่านเป็นพระที่มองการไกลเกี่ยวกับการศึกษาเสมอ จึงกล่าวได้ว่าสมณศักดิ์ที่หลวงพ่อได้รับพระราชทานนามว่าพระนิมานโกวิท อันหมายถึงท่านผู้มีสติปัญญาเฉียบล้ำเลิศในการก่อสร้างดุจเนรมิตนั้น จึงสมดังนามท่านอย่างแท้จริง
แล้วเวลานี้ก็จัดสร้างทำเป็นกุฏิวิปัสสนากรรมฐาน
ครับผม
ทำขึ้นได้30 หลัง แล้วก็หลังใหญ่นี่เป็นที่ประชุม เนี่ยก็เนื่องจากว่า ให้มีผู้ที่ มีศีล มีธรรม อย่างที่ว่างั้นน่ะ
ครับ
จะ
ด้วยปฏิปทาที่ท่านได้ดำรงต่อเนื่องมา
นั่ง
ไม่ว่าจะเป็นเจตนารมณ์ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในด้านการพัฒนาและการศึกษาที่แม้ปัจจุบันนี้ท่านจะมีอายุถึง 98 ปีแล้วก็ตาม แต่ท่านก็ไม่เคยละทิ้งที่จะปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์ใดๆ
ก็ให้ยึดถือธรรมะปฏิบัติ ก็โดยให้มี ศีล ธรรม พวกนี้แหละเป็นเครื่องปฏิบัติ สอนในศีลในธรรม ศีลน่ะก็เป็นเครื่อง <coughs> ปฏิบัติ กายกรรมสาม กายไม่ฆ่าสัตว์กายไม่ลักทรัพย์กายไม่เสพเมถุนธรรม วจีกรรมสี่ไม่พูดเท็จโกหกหลอกลวงประชาชนให้เดือดร้อน มโนกรรมสามใจ ไม่พยาบาทอาฆาตจองล้างจองผลานสรรพสัตว์น้อยและใหญ่มนุษย์บุตรชน นี่สอนให้ปฏิบัติกันอย่างนี้
ท่านไม่เคยหยุดที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชนและสังคม หรือละเลยหน้าที่อันพึงปฏิบัติของสงฆ์ หลวงพ่อทองดำท่านจึงเหมาะสมที่จะเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้น่าเคารพศรัทธาแห่งยุคนี้ และณโอกาสนี้จึงได้กราบนมัสการให้หลวงพ่อทองดำท่านให้พรอันเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตให้กับท่านผู้ชมทั่วประเทศณบัดนี้
อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโก พลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุ สัพพทาทุกขโลขพยาเวลาโสกาสัสสุจุปัทวา อเนกาอันตรายา ปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสธิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภคัง วุฒิเจียสวาสุตวัสสาจะอายุจะชีวะ สิทธิภวันตุเต อายุวันโนสุขังพลัง